กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาสาวโอมาวัดดอนธาตุนะครับ ตอนนี้สาวโอก็กำลังซื้อดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ครับผมก็ซื้อน้ำแพ็คหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าที่เฮาจะต้องเดินลงไปนั่งท่าเรือนะครับ เรือก็จะอยู่ฝั่งพู้นนะครับ เฮาต้องนั่งเรือข้ามน้ำไปอยู่เกาะนะครับ เพราะว่าวัดนี้อยู่บนเกาะนะครับ เฮาต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับ ค่าบริการเรือก็แล้วแต่ศรัทธาเฮาจะให้นะครับ จะให้ 20 บาท 50 100 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เฮาศรัทธา ตอนนี้เรือก็ได้ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮาก็นั่งเรือมา ลมเย็นสบายครับ เงียบสงบดีครับ ภายในวัดก็ได้ เงียบสงบแบบเป็นตาอยู่ เป็นตานอนเซาพัก พักจิตพักใจนะครับ นี่เข้ามาภายในวัดก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เงียบสงบครับผม บรรยากาศสวยๆ งามๆ จังซี่นะครับ จะมีธงอยู่เทิงๆ ให้เฮาย่างตามธงไปนะครับ นี่ครับ สวยงามครับผม เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ ย่างไปกับสาวโอ ก็จะเอาน้ำกับนี่ไปถวายให้พระอาจารย์เพิ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิที่หลวงปู่เสาร์เพิ่นเคยนอนภาวนาจำศีลนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นธาตุแหล่งรวมของที่เพิ่นเคยใช้เคยสอยเนาะครับเนาะ เฮาจะเข้าไปในธาตุ เฮาก็จะกราบไหว้นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหว้พระขอพรเรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ทิปโชเฟอร์ผู้ละ 20 บาทนะครับ เป็น 40 บาทนะครับ ขอสวัสดีครับ